ถ้าคุณมองมาจากข้างนอกชีวิตของคนบางคนครับดูพร้อมเกินกว่าที่จะพังด้วย เขามีการศึกษาที่ดี มีงานที่ดี มีชื่อเสียง มีคนยอมรับ มีรายได้ที่ดีมากครับ มีเส้นทางที่ถูกวางเอาไว้อย่างเรียบร้อย และในสายตาของสังคม คนแบบนี้คือคนที่รอดอย่างแน่นอน เขาคือคนที่ผ่านด่านที่ยากที่สุดของชีวิตมาแล้วครับ แต่หลายสิ่งที่คนไม่เข้าใจนั้นก็คือสำหรับคนกลุ่มนี้ชีวิตไม่ได้จบลงที่ตรงคำว่ารอดนะครับ เพราะหลังจากนั้นสิ่งที่รออยู่ไม่ใช่ความสบาย แต่เป็นแรงกดดันอีกหนึ่งระดับ แรงกดดันของการที่จะต้องรักษาทุกอย่างเอาไว้ ห้ามตก ห้ามพลาด ห้ามแสดงความอ่อนแอ ห้ามช้า ห้ามล้มครับ เพราะถ้าล้มมาทีทุกอย่างที่สร้างจะหายไปพร้อมกัน นี่คือจุดตั้งต้นของเรื่องทั้งหมดครับ เป็นเรื่องของคนที่ดูมีชีวิตที่ดี แต่สุดท้ายกลับต้องพึ่งยาเสพติดครับ และยาเสพติดที่เคยช่วยพยุงชีวิตของเขาไว้ได้ในช่วงหนึ่งครับ กลับกลายเป็นสิ่งที่พาเขาลงมา จนชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ กรณีของซอมินแจครับ คือภาพสะท้อนที่ชัดอย่างมาก เธอเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางครับ ถือว่าเป็นกลางระดับบนด้วยนะครับ ครอบครัวที่ให้คุณค่ากับการศึกษา ความมีวินัย และภาพลักษณ์ทางสังคมพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนดังครับ และก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงด้วย แต่ว่าเป็นกลุ่มคนทำงานวิชาชีพที่สังคมเกาหลีเรียกกันว่าครอบครัวที่ดีครับ เป็นครอบครัวที่เลี้ยงลูกมาให้เก่ง พฤติกรรมดี และเดินตามเส้นทางที่สังคมยอมรับ แน่นอนครับว่ามินแจเธอเองก็ทำตามกรอบนั้นได้เป็นอย่างดี เธอเรียนด้านวิศวกรรมครับ ทำงานเป็นวิศวกรในบริษัทใหญ่ ซึ่งสำหรับผู้หญิงครับในสังคมเกาหลีถือว่าเป็นความสำเร็จที่สูงอย่างมาก ก่อนที่ชีวิตของเธอจะพาเข้าสู่วงการสาธารณะครับ ผ่านรายการ Reality Heart Signal ครับ ที่เน้นคนธรรมดาที่ดูดีครับ มีการศึกษา มีอาชีพจริง ไม่ใช่ดาราครับ เมื่อรายการออกอากาศครับ เธอถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่นิ่ง สุขุม ฉลาด มีเหตุผล ควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นครับ เธอไม่ดังแบบซูเปอร์สตาร์หรือว่าไอดอลนะครับ แต่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีฐานผู้ติดตามมั่นคงมากครับ ในกลุ่มคนเมือง คนรุ่นใหม่ และคนที่ชื่นชอบภาพของเธอครับ เธอเก่งที่ดูบอบบางจากภายนอกนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมาก เธอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ครับ ความคิด สุขภาพจิต และแรงกดดันในชีวิตจริง ซึ่งทำให้คนจำนวนมากรู้สึกว่าเธอนี่แหละของจริงเข้าถึงได้ง่าย แต่จุดพลิกผันเกิดขึ้นครับ เพราะเธอดันไปพึ่งพาแอมเฟตามีนครับ ข่าวนี้ไม่ได้ออกมาแบบการจัดกุมเงียบๆนะครับ แต่ถูกเปิดเผยมาจากอดีตคนรักของเธอผ่านโลกออนไลน์ ก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการสอบสวนของตำรวจ จากนั้นได้มีการตรวจสารครับ มีหลักฐานและยอมรับครับในการเข้ากระบวนการยุติธรรม โดยเธอใช้สารกระตุ้นครับ เพราะมันผิดกฎหมาย และนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องของแค่ยาเสพติดเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการพังทลายภาพลักษณ์ที่สังคมเชื่อทั้งหมดว่า เธอเนี่ยนะจะพลาดได้ สิ่งที่สังคมทำทันทีครับ แทนที่จะถาม ว่าเธอผิดไหม พ่อแม่เลี้ยงมายังไง เธอใช้เส้นสายกว่าที่เธอจะมาถึงจุดนี้ด้วยหรือไม่ครับ แต่ว่ากลับไม่มีใครถามคำถามที่สำคัญกว่านั้นเลยนะครับ คือทำไมเธอต้องพึ่งยาด้วย เธอกำลังเจอกับอะไรอยู่ และถ้าเราลองขยายมุมนี้อีกสักเล็กน้อยครับ เราจะพบว่าชีวิตแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่อินฟูคนเดียวเท่านั้นนะครับ ในโลกของวิชาการวิชาชีพที่มันสูงครับ มีตัวอย่างของคนเก่งที่สุดที่ต้องพึ่งพายาเสพติด เพื่อรักษาความสามารถในการทำงานได้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือคุณวิลเลียมครับ เขาเป็นศาสตราจารย์ศัลยกรรมแพทย์ด้วยนะครับ ผู้วางรากฐานระบบแพทย์ประจำบ้านที่ใช้กันทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ครับ เขาเป็นแพทย์ถือว่าเป็นตำนานเลยนะ เพราะว่าคนที่สามารถออกแบบระบบแพทย์ให้ทันสมัย ก็นี่แหละครับคือผลงานของเขา แต่ว่าในช่วงชีวิตหนึ่งของคุณวิลเลียมครับต้องพึ่งพาโคเคนและมอร์ฟีนอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะความสนุกนะครับ ไม่ใช่เพราะความไม่รู้ด้วยนะ แต่เพราะงานไม่อนุญาตให้ล่าช้าเลย ไม่อนุญาตให้มือสั่นครับ ไม่อนุญาตให้สมองล้า และไม่อนุญาตให้หยุดพักด้วยสำหรับศัลยกรรมแพทย์ในระดับนั้นครับ ความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อาจหมายถึงชีวิตของคนไข้และจุดจบของวิชาชีพได้เลย ยาในชีวิตของเขาจึงไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อเพิ่มความสุขครับ แต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นทำให้เขายังสามารถทำงานได้อยู่ต่างหาก และเมื่อไม่มีมันครับ เขาก็จะไม่สามารถรักษาระดับที่ตัวเองเคยทำไว้ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ คือคุณพอครับ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ระดับโลกเลยครับ เป็นด็อกเตอร์ที่มีผลงานเปลี่ยนประวัติศาสตร์เลย แต่ว่ากลับไปพึ่งพาแอมเฟตามีนครับ เป็นเวลาหลายสิบปี และไม่ได้ทำเพื่อความมึนเมาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าต้องเสพเพื่อให้สมองเนี่ยอยู่ในโหมดคิดตลอดเวลา เพราะเขาหยุดใช้ความคิดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเขาเคยหยุดใช้แล้วครับ และเขายอมรับแต่ตรงๆว่า ถ้าเลิกใช้เมื่อไหร่ก็ทำงานไม่ได้เลยครับสำหรับคนที่มีตัวตนทั้งหมดผูกกับความสามารถในความคิด การหยุดจึงไม่ใช่การพักครับ แต่คือการสูญเสียตัวตนเลยต่างหาก หากเรามารวมครับทั้ง 3 ชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นอินฟู วิศวกร เป็นแพทย์ครับ หรือว่าด็อกเตอร์ ทุกคนมีแก่นเดียวกันครับ คือพวกเขาไม่ได้พึ่งยาเพราะโง่หรือไม่รู้นะครับ แต่พึ่งเพราะถ้าหากไม่ได้ใช้แล้ว การที่จะรักษาความเป็นตัวตนในโลกนี้มันก็จะหายไปครับ ที่คุณมินแจใช้คือแอมเฟตามีนครับ ซึ่งสารตรงนี้มันทำหน้าที่ในการเพิ่มความตื่นตัว เพิ่มโฟกัสครับ เพิ่มความมั่นใจ และลดความเหนื่อย ความกลัว และเมื่อมันได้ผลครับ มีผลงานออกมาจริง มีเงิน มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับ มันจึงไม่ถูกมองออกว่าเป็นปัญหาครับ ในสายตาของผู้ใช้นะครับ แต่มันถูกมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นคำถามทำไมไม่เลิกล่ะ เป็นคำถามของคนที่ไม่เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็ได้ครับ ดังนั้นสำหรับคนกลุ่มนี้ครับ เลิกไม่ได้หมายความว่าแค่หยุดใช้สารครับ แต่มันหมายถึงการสูญเสียการงาน ตัวตน รายได้ ความมั่นใจ คุณค่าของตัวเอง โลกนี้ไม่ได้สัญญาว่าจะรอให้เขาฟื้นกลับมานะครับ โลกบอกแค่ว่าถ้าคุณทำไม่ได้ คนอื่นมาแทนแน่นอน นี่คือกับดักของคนชั้นกลางอย่างแท้จริงครับ เพราะว่าสำหรับชนชั้นนี้ครับไม่ได้มีแค่สินทรัพย์ที่จะพออยู่เฉยๆได้นะครับแต่สิ่งที่พวกเขาควรที่จะจำเป็นต้องมีนั่นคือความสามารถครับและความสามารถนั้นครับมีวันหมดอายุด้วยดังนั้นชนชั้นกลางถูกสอนให้เชื่อว่าถ้าขยันอดทนพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆสุดท้ายชีวิตจะได้รับความมั่นคงและโลกที่สวยงามในบั้นปลายครับแต่ในความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเพราะกว่าจะถึงบั้นปลายร่างกายมันไม่เหมือนเดิมครับสมองไปหมดแล้วโลกก็ไม่เหมือนเดิมด้วยและสิ่งที่เรียกว่าสวยงามมักจะไม่มาในรูปแบบที่สังคมเคยสัญญาไว้ด้วยครับดังนั้นคนจำนวนมากจึงเลือกสวยงามตอนที่ยังมีแรงครับรีดสมองรีดพลังรีดชีวิตรีดทุกอย่างที่จะรีดออกมาได้แม้ว่าจะรู้ว่านั่นคือการยืมอนาคตมาใช้งานก่อนเพราะอีกทางเลือกหนึ่งคือการเดินอย่างช้าๆครับ แล้วค่อยๆถูกแทนที่อย่างเงียบๆสำหรับคนแบบนี้ครับยาเสพติดอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมก็ได้นะครับแต่คือการตัดสินใจเชิงโครงสร้างระหว่างการพังในอนาคตครับกับการที่ตัวเองจะต้องอยู่ให้ได้ในปัจจุบัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่วันที่เริ่มใช้ครับแต่คือวันที่รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดต่างหาก วันที่ถ้าหากไม่มียาตัวนี้แล้วเราก็จะทำงานไม่ได้เราก็จะรู้สึกไร้ค่าและกลัวว่าจะไม่มีที่เหลือให้ยืนได้ในสังคมเลยครับ วันนั้นเครื่องมืออาจจะกลายเป็นโซ่ครับและโซ่นั้นก็จะยิ่งรัดแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจนวันที่มันไม่คุ้มอีกต่อไปซึ่งมักจะมาช้าเสมอดังนั้นทั้ง3เรื่องที่ผมได้พูดไปข้างต้นครับเรื่องนี้ผมไม่ได้ต้องการจะบอกว่ายาเสพติดมันดีนะครับแต่ว่ามันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่าครับว่าในโลกที่วัดค่าจากคนในประสิทธิภาพอย่างเดียวคนเก่งจำนวนมากจะไม่มีพื้นที่ให้ล้มได้เลยนะครับและเมื่อไม่มีที่ล้มให้ทางลัดทุกแบบมันเลยเป็นทางเดียวที่ยังเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่แน่เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับยาก็ได้นะครับแต่คือการที่มุมมองของมนุษย์นะครับต้องมองให้ครบทั้งระบบและตราบใดที่สังคมยังบอกว่าถ้าไม่เก่งก็อยู่ไม่ได้กับดักชนชั้นกลางครับก็จะผลิตคนเก่งที่ต้องพึ่งอะไรบางอย่างมาเสมอเพื่อแลกกับการที่จะต้องอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่เรามองออกจากภายนอกเข้ามาเนี่ยดูดีเหลือเกินบางครั้งถึงตกลงไปได้ครับในจุดที่ไม่สามารถขึ้นมาได้อีกเลยครับและไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป